สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษา ทางสยามพารากอนจึงได้เนรมิตจัดงานแสดงกล้วยไม้ เก้า สกุล และกล้วยไม้ที่หาชมได้ยากกว่า แปดแสนแปดหมื่น ดอกมาจัดแสดงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และนอกจากนั้นยังมีไฮไลท์สำคัญ มีกล้วยไม้รองเท้านารีสีดำที่หาชมได้ยากมาจัดแสดงด้วย จะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมกันค่ะ งานมหัศจรรย์กล้วยไม้แห่งแผ่นดินนับเป็นงานแสดงกล้วยไม้ที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบ แล้ว โดยปีนี้ทางสยามพารากอนได้เนรมิตพื้นที่บริเวณ Hall of Fame ชั้น เอ็ม ให้บานสะพรั่งงดงามไปด้วยกล้วยไม้นานาพันธุ์ที่หายาก โดยอาจารย์ก๊อฟพิทักษ์หังสาจระ ศิลปินนักจัดดอกไม้แถวหน้าของเมืองไทย ได้เนรมิตพื้นที่ของ Vertical Garden เป็นสุดยอดประติมากรรมช้างเผือกคู่พระบารมีจำลอง สูงกว่า สอง เมตรในอิริยาบถหมอบกราบถวายความเคารพ ประดับด้วยเครื่องทรงตามพระราชพิธี และพื้นที่โดยรอบที่รังสรรค์ให้เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ของกล้วยไม้นานาพันธุ์ นับเป็นโซนที่เหมาะแก่การไปถ่ายรูป สัมผัสความงามของหมู่มวลดอกไม้ไทย
เอ่ออย่างที่ทางท่านผู้บริหารได้พูดไปว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำเราจะเป็นป่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คอนเซปต์นี้มาปุ๊บเราก็มาตีเป็นรายละเอียดเป็นดีไซน์ออกมาว่าน้ำและป่าจะทำไงให้รู้สึกมีความน่าสนใจเราก็เลยนึกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความสุขความสุขของประชาชนเพราะว่าตอนนี้คนทุกคนเครียดมากก็อยากจะทำงานตรงนี้ ให้ทุกคนมาแล้วมีรอยยิ้มอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยซึ่งจริงๆแล้วกล้วยไม้ก็มีความงามในตัวเขาเองอยู่แล้วแต่หากเรามามาสร้างเป็นรูปลักษณ์ขึ้นมาด้วยเนี่ยบวกกับความงามกล้วยไม้และสีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกล้วยไม้เนี่ยก็ทำให้เกิดน่าสนใจมากขึ้นตรงนี้ครับ
และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานนี้ก็คือ กล้วยไม้รองเท้านารีสีดำที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น เพราะเป็นกล้วยไม้ที่คนไทยเพิ่งจะผสมพันธุ์ให้มีสีดำล้วนได้สำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ นายกสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า กล้วยไม้รองเท้านารีสีดำกำลังเป็นที่นิยมในตลาดโลก มีราคาสูงถึงหลักล้านบาท แต่ช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบ บางรายปิดกิจการ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายทุกวัน ขณะที่ไม่มีรายรับ โดยเฉพาะไม้ตัดดอก จากที่เคยส่งออกนอกประเทศ รายได้หลักล้านกลับกลายเป็นศูนย์ เพราะเจอพิษโควิด สิบเก้า
จริงๆแล้วที่บอกเป็นไฮไลท์เนี่ย มันเป็นการผสมพันธุ์รุ่นใหม่ ซึ่งในโลกนี้ ประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จและผสมพันธุ์ขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ทั้งทั้งญี่ปุ่นทั้งไต้หวันเนี่ยเขานิยมกันมาก
ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ดอกไม้สีดำเนี่ยราคามันมันหลักล้านขึ้นนะครับ มันมันมันเลยเป็นไฮไลท์ครับ
นอกจากนั้นภายในงานยังมีการจำหน่ายกล้วยไม้หายาก เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยผู้เลี้ยงกล้วยไม้ที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า โดยไม่คิดค่าเช่าที่ รวมถึงยังนำกล้วยไม้ที่จัดแสดงมาจำหน่ายด้วย เพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เรียกว่าใครที่มางานนี้จะได้รับความสุขทางกายและทางใจกลับไปอย่างแน่นอน ธนากรชุมทองถ่ายภาพ มุกระวีดิบุคคำ เนชั่นทีวี รายงาน